สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นลงปลา มาเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งมาถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ น้อยบ่ลงเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย คลองเกษตรคือเก่านั่นล่ะจ้ะ
ปลาค่อเยอะหน่อย
ยกแม่ ยกแม่ ปลาค่อใหญ่ว่าซั่น
ตายซื่อๆ ตายซื่อๆ เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวหลาย
ออกจาก
แล้ว ปลาค่อเยอะไปแล้ว จอย
ว่าจะไปทางหน้าเนี่ย บ่ให้ไปทางหน้า ให้ไปทางหลัง
จอยไปแล้ว ปลาค่อใหญ่ไปแล้ว
คลองเกษตรนะจ๊ะเนาะ คลองเกษตรคือเก่านั่นแหละจ้ะ นั่น พ่อใหญ่เพชรเพิ่นก็อยู่พุ่นน่ะเพิ่น
โอ้โห ของไง ไงต้องหกอยู่ ของหกนี่
<laughs>
ของไงน่ะ ผู้เสื้อนี่บ่กล้าไป
อันนี้เป็นล็อกที่สองเนาะจ้ะเนาะ ล็อกที่สองเด้อจ้ะเด้อ คลิปสองเนาะจ้ะเนาะนะ คลิปที่สอง ตัดเป็นตอนไปพี่น้อง ถ่ายยาวหลายก็บ่ได้เนาะ มันได้อยู่ แต่ว่ามันก็อันนั้นก็เลยตัดเฮ็ดเป็นคลิปสั้นเนาะจ้ะเนาะ ถ่ายเป็นล็อก อันนี้เป็นล็อกที่สองเนาะจ้ะเนาะ ตัวนี้การคนบ่หลายปานใด โอ้ย ปลาค่อใหญ่อีหลี ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง โอ้ย ปลาค่อใหญ่อีหลี นั่น นั่น โอ้ย ตัวบักใหญ่ๆ เลยแม่ ท่านว่าทะลุไปฮอดพุ่นแล้ว
โอ้ย ตัวบักใหญ่เนี่ย คนละสิไปไหม
โอ้ย อันนี้ตัวนี้แหละนี่เนี่ย มันจะลุยไปน่ะนะ เออ เออ ปลาพี่น้องเพิ่นได้ปลาค่อใหญ่เลย ตัวบักใหญ่ๆ เลยพุ่นพี่น้อง โลกว่าพุ่นละนั่นพี่น้อง
โอ้ย จะบ้าดอก ปลาค่อใหญ่บาด ต้องสิไปจะพอไป
จะหย่อมแห้งไหลละ แห่ไหลสี่ แห่ไหลหกอยู่ว่าสิ มันแห้งหย่อมไปเป็นต้องปลา
ยังว่าสิกอใหม่ กอใหม่ ยึกๆ ไม่ยังดังๆ ยึกๆ ยึกๆ อยู่เลย
ไปแล้ว ปลาค่อใหญ่ขึ้นแล้ว ขึ้นกระซังแล้วหนึ่งตัวพี่น้อง
มันจะยืดยอดหน้ามองนะ หน้านะพี่ จอดปอดจะไปยึดไป
วัดเลยใต้นี่บ่
จะพักนึงมาอยู่ปากกลางฟังนี่แหละ ว่าที่แรกก็ว่ามันใหม่ที่แรกมันก็ตีนี่ โอ้ย ได้แล้วได้แล้ว
อาจจะวาดแม่บ่แม่นมันอยู่แถวนี้ตัวนึงต่างหากบอก อันกับปลาขาวเนาะ
ปลอบใจข่อยบ่ข้ามไปดอก ก็สิข้ามไปเหมือนหากินอยู่หั่นเด้อ
จักแล้วลางเทื่อตัวนี้มันจุ้ยไปฮอดพุ้นเนาะ
ฮะ บ่มันหันหน้าตุ้ยอยู่พี่เด้มันตุ้ยอยู่พี่เด้ เออเบิ่งหันหน้าพี่น้องตุ้ยอยู่พี่
โอ้ยแนบประมาบ่หักคอมันไว้มันก็เป็นลักษณะว่าเมื่อคืนนี้ <laughs> เออหักคอมันไว้ดู
ผู้ใดเป่งน้ำว่าผู้ใดเป่งน้ำเท่ อ้วนลงอะนะน้ำมัน ผู้ใหญ่อ้วนบ่สิลงอ่ะ บกว่าแล้วบ่ลุกขึ้น
ไปอยู่เป็นไงแล้ว ไป ขยันงูขยันงูจะเตี้ย
โอ้ยปลาที่ไม่ตายบ่ ปลาที่ไม่ตายบ่
แม่มาว่าเลยเสียปลาตาบอดเลยบ่ได้ซ้ำปลาตาบอดปลาข้อตาบอดอะไรฮะมัน
แล้วเมื่อไหร่จะย้ำมันนั่น
น้อย
บ่ได้หยัง บ่ได้ยะลาบมือบ่แล่นน้ำปลาบ่
เออเล่นปลาดังมูลคิง เออ โอ้ยมาไม่การปลานั่น
น้ำก็บ่ยาน
เอาดีเดี๋ยวว่า
ขนาดน้ำนี้ ดินน้ำนอกก็นี่นี่นี่
จะดีนี่ได้
ปลาหน่อยก็สะดุ้ง
จัด
ไปเป็นพันปี
สิแม่นมันนอนอยู่แม่อยู่หั่นเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ เออ
อ๋อตัวขยันนี่มันตัวนี้ตัวขยันตัวน้อยนึง ตัวอันทำแพ้พี่พัดที่เนี่ย ไปติดใจน่ะ นี่ครับพี่สองหรือว่า เออมันตัวนี้
<laughs> อ่ะมุมแถวนั้นคือบ่มีคนซ่อนเนาะปีนี้เนาะ
นี่ลามมาพี่น้องมาพี่เนาะ
ก็น้ำ นี่
จอมแหเพิ่น
โอ้ มันแม่นโกนคือสมัยเจ้าตะกี้เด้
อ้าว อีกกระปูมาแล้วค่ะ
เป็นขี้ดินมันตัดมาแล้วนะ ผมหมาย
ตัวแม่ยายเขียว
ปัจจุบันนี้ก็
บอดกระแลม
ปลาหัวแข็ง
มันคือมีด่างแข็ง
ปลาหัวแข็ง อันด้องจังซั่นนั่นน่ะ
แล้วมันโดดขามเลยเนาะ มันตำแหขาข่อยแล้วโดดขามมันว่าปลาตัวนี้ก็สิละ โอ้โห
ปอบเจอเจ้าของขนาดเนาะ คนละตัว คนละตัว
บ่ ตัวนั้นตัวนี้ อ๋อ เดี๋ยวนี้อยู่หั่นบ่สะดุ้ง เขาเอาไม้ขึ้นมาเขียนแล้วเจ้าเอาแหน่มาบานใส่นั่น ตัวนี้ละตัว
อ้าว ข้อยก็นั่งอยู่นี่เด้ เออ ไปพุ้นมาแล้วก็เลยมาพี้
บาดเจ็บสาหัส
บ่ลงน้ำเด้ บ่มาซ้อน <laughs> มานั่งเบิ่งซื่อๆ นี่
แม่อีหล่ะ
แม่อีกแล้วค่ะ โอ้ย มันอยู่นมบ่เท้า แม่นี่ลูกนี่ไผ
อันนั้นละมึงไปเป็นบ้าว่าวนำเขาว่าอายหึนมานำแมวหยัง ฮะ ฮะ
แม่มันเอามานำ
เนาะ อุ้ย
ไปแล้วพี่วัน แหไปแล้ว ไปแล้ว ปลาคอน่ะ ออกไปแล้ว
แล้วมาหาเฮาดอก
โอ้ย หินเนี่ย เอาหินนี่เลยนี่
เขาเต้นรับ
แม่อยู่
แม่ยงเอาน้ำหินเด้อไปไกลมันก็ได้
มันเอาไปแล้วนั่น มันลูก มันออกมันขางหิน หินนะ หินแก่นี่นะ ลงกด ลงไปแล้ว โอ้ย ขึ้นมาเนี่ย แก๊สหนูเนี่ย แก๊สหนู
เปิดโปรโมชั่นอีกแล้วบ่ ลบกลับมาถอน เปิดโปรโมชั่นอีกแล้ว
ฟังยายแววหาอะไรออกมา
เออ ตัวเองได้แล้วคุณ
ได้ยังล่ะว่าไงบ่
ปลาขาว
เอา พูดน่ะ ปลาสาม
ปลาคอน้อย ปลาคอน้อย
เกือบวิด เกือบวิดเอาหัน
อาจจะว่าตาหน้าอันมานำนั่นแม่ไอ้เพชรปลาคอออกไปนั่น
บอกเขาจะเอาอย่างไรไป จะไปบ้านอยู่ บอกกัน บอกกันไหม แทงไว้อย่างตัว ไปว่าเอาตึกมันให้มันค่อยโป่งมันหนีไงอย่างตัว เอาซ้ำโอ้ยบ่ฮอดอยู่ผีป่านะ
ตื่นสีแสง สีแสง
กินไม่ได้ไปแล้วเดี๋ยวประคองโอ้ย เดี๋ยวยิ้มตาเงียบ
คนเต็มได้ล่ะตัวนั้น บ่มีแค่นี้แหละ
เออ ผู้ใดเต้นไปทาง
ปลา ปลาขาว ปลาซิว เต้นน้องแดงน้องแดงน้องแดงซะ คือบ่ว่านลองเบิ่ง โมเมนต์ปลาคอมันไปนอนอยู่พุ่นล่ะบ่ อ้าว แม่ แม่นอีหยัง แม่นหยัง เอ้า มันอยู่ใต้ โอ้ โอ้
ไปแล้ว ไปแล้วเฮ้ย ตัวใหญ่อยู่
เออ มันก็ขึ้นพูนแหละ เขาก็ยังว่า
โอ้ย ยังไม่ได้ปลาประมาณมากหรอก ไปใส่จนจะหา โอ้ย 3 ปียัง 3 ปีจะไม่ถึง
น้ำออกน้ำฟังก็ยังบ่เห็นมีในปีนี้
อ๋อ น้ำฟังมันมีอยู่ป่านั่น
บ่
อนมันต้องมีละ ปลามาเพียงบ่อน คนบอกจะฮู้ง่ายๆ เด้อ คันบ่แตกอีหลีอีเย็นแล้ว
พ่อใหญ่มื่นซะว่าปลายังบ่ทันฮู้ซะว่า มันยังดื้ออยู่ซะว่า <laughs> เอาว่านมึงเนี่ยนะ มองหัน เออ เอ้า คือบ่กวมน้ำนั่น
โอ้ย นี่ปลาอะไรวะ กูมันไปยังอยู่สะอ่างยังกินได้ดอก เขาบอกว่าพี่กายบอกเขาซื้อเทื่อมีเขาก็
80 เท่าไรบุกตูนเบาอยู่มื้อเช้ามื้อวาน 84
คุ้มค่าหดอยู่บ่ซุปเปอร์ คุ้มค่าหดอยู่บ่เนี่ย
นี่คุ้มค่าแล้วหรือพี่ นี่ปลาขาวสามตัวนี่
โอ้ แต่แสงเฮ็ดคือขนาดเนาะ
เอ้า
เฮ็ดคือถ้าว่าเอาไปกินเบิดหรอ
ฮึดแม่
มาจากไส ลูกค้าสะดุ้งได้เขียว มาท่านเอ้า
นี่
มาหอดอุ้มหนึ่งนี่ เออ มาหอดก็นั่งป๊อกนี่ โอ้ย ปลาขาวน้อยดองกับห้องที่กัน
เขามันดองออก
จังหวะบุญนอนมือตายอยู่
ได้ตัวใหญ่ใช่ปะ
ยังล่ะ ปลาขาว
ปลาขาว
อ้าว ออกฟองขาดซ้ำ
พ่อซื้อใหม่แล้ว มึงยุ่มมาสั่น เออ กำลังสิจับเอาจำน้ำอยู่
แม่นขนาดเนาะ แม่นขนาดเนาะ มันฟ้องขาด
โอ้ย ขายมันได้หลายแท้ คือบ่ซื้อใหม่แน่สะดุ้งน่ะ
ท่านได้ขายอยู่ ท่านได้ขายอยู่
โอ้
ไหล
ขายมัน สามกระสอบก็ได้ตัว
ใส่
เอ้า สวยมากเลย มันล่มมานี่
ข่อยคือว่ามี โอ๊ย ข้าหัวออก ออกรอดเบิด สะดุ้งรอดปลานี่ สะดุ้งรอดปลารอด
เจ้าเอาสะดุ้งที่เจ้าคือเจ้า
บ่
ลงแม่กิน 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 กูจะนั่งเบิ่ง
โอ้ย ทางน้องลงมาดินี่
บ่คือกูบ่ลงได้นี่ พอหมุนขึ้นมาตายยังหนี ฮะ หมุนขึ้นมายังหนี กูเอาแท้เด้อ มึงมากวนกูนั่น เบิ่งเอาโทษรู้กุญแจได้อยู่มือนี่ เหยียบคอเราเด้ ไอ้นี่นี่ โอ้ย
มันออกฮะ รอนั้นเลยยาย
โอ้ ดูเขา อ้อยแห่ค่อยบอก
ไว้ ไว้ เออ
โอ้ อันนี้เห็นแล้ว
หยัง
โอ้ย คิดไม่ได้พูด พวกเราจะฟังว่าซ่านเหรอ
แต่แม่สู้ลงสอนนะ
พูดไปให้ยอดเขา น้ำเขาพูด
ทั้งไตไปนั่นเลยซุปเปอร์
เพราะว่าปลาข้อมันโดดขึ้นตาฝั่งของนั้น ตาตัวอยู่เด้อนั้น
ไปโดดขึ้นตาฝั่งคือบอกมัน
เอ้ย
มีตัวนี้
เจ้าคือมาปันข่อยแน่ตัวใหญ่
มีผู้ใดแล้วบ่
ได้ปลาดุกได้ตัวนี้
โยนไปโยนมาจ้าเป็นหยัง
ฮอดโลอยู่บ่ ฮอดโลอยู่บ่
โลกว่าเลย
เออ มันถอยลง
ไปใส่ล่ะ
สะดุ้ง
สะดุ้งไผ
ว่า
ย่ำอยู่
หมวก เหลืองบ่ หมวกลายบ่
ตื่นมา
หมาน
อยู่ขอบ โอ้ย ไปหายายเกดแล้ว
อยู่นี่แหละ มันเป็นสลามเลย เป็นสลามลง ขึ้นมา มันขึ้นมา
สลามเจ้า
มันถอยลงบ่ได้เลย มันขึ้นมาอีก มานั่งนี่ ใส่หมวก
อู้ตามหี โอ้ย มันอยู่แก่นี่มันปีน
เฮ้ กะปู
ปลาละเนาะ เยอะแม่เห็น
เอากบแม่ ว้าย <laughs> เอ้ย มันน่ะมาได้กบบาดไปนี่ <laughs> โอ้ย พี่บ้าได้กบละบาด <laughs> โอ้ย กบตัวบักใหญ่ๆ อ่ะ เป็นไปบาดแท้นี่
ตึกสะดุ้งได้กบ
โอ้ย
ใส่เบ็ดได้จึงมันได้กบ ตึกสะดุ้งได้กบอีกปล่อยนะ โอ้ย กบมันว่าสิแม่น 94 กบมันเป็น 23 นะ 123
เอ้า คือแท้แม่ประวรนั่น ว่ามันไปหาเจ้าหุ่นบ่น่ะ เด้ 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 ผู้เด้มันเข้าพุ่นเลยเด้
นี่ปลากุ้ยหลามเด้ แล้วว่าขอนอยู่ไส โอ้ย ได้อยู่
ขอนมันกวยลง ไปแล้ว
ปลาตัวหัน
ปลาคอ
คอล็อก
ปลาผู้นั้น ปลาพัดเขาได้ตัวใหญ่เลยหั่น
ว่าขอนเว้ยเลยยกบ่ทัน
ดังไฟกับบ่ได้ ผู้ใหญ่สิด่า ไอ้ปลา
ก็ขอน ยกบ่ทัน
ปลาคอใหญ่แล้วขึ้นอยู่หั่น
ขอนปลาก็อันสะดุ้งเลย
ฟังว่าตัว เขาก็เดียวฟังนั้นบ่เห็นมันบ่ จ่ายเงินเขาไปแล้วบ่เงี้ยน่ะ
ทีนี้มันบาดลง
จ่ายเงินเขาไปแล้วบ่ ก็หั่นแหละ จังว่าจ่ายเงินเขาไปแล้วบ่
ยัง
เขากันซื้อสดสิเหยียบซั่นดอก คันเซ็นมาน่ะบ่กล้า
มันก็ได้ว่าแหจักบาทนั่งอยู่
พี่ลุงเอ็นมาหว่านแถวนี้ มึงดูบ่มีคนหว่านจักเทื่อนี่แหม เออ หันเพิ่นหากเอาขึ้นเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวเอาวางนี่ก่อน
เอาป้าแววหายตู้ไปทางใดล่ะ อ๋อ พุ้นแล้ว
บ่ มีแต่ฟังนี่อยู่หุ่น น้ำยางลงมานี่ ไปยังพุ่น กำลังไล่แหอยู่บักบ่อน่ะ พ่ออยู่ฟังพุ่น
เป็นไดบาด
โอ้ย พ่อใหญ่เพชรได้แล้วพี่น้อง ตัวหนึ่งแล้ว
กี่ละ กี่เท่ากี่ละ กี่ได้เท่า
ฟังฝอยเพิ่นว่าเข้าคลองพาดซะว่ะ
เพชร เพชร มึงซ้ำเศร้าบ่
อันน้องของประพัดนั่นน่ะ นั่น นั่น
ยังอยู่ มีหกตัวปลาบ้าง
โอ้ ลุงเอ็นนับเรียบร้อยแล้วบ่
มันมาอิสราเอลเบิ่งแล้วบ่นี่
ตัวละโลหกตัวพุ่นน่ะ
บ่ ตายแล้วจักตัว
พุ่นคนซ้อนกำลังลงมาอีกแล้วพี่น้อง สามคน
อันนี้ก็
ตายแล้วจักตัว
ยัง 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 กำลังไปสอง
เอาล็อกนี่ปีกายนี่ประมาได้ปลาขาวแม่นบ่ เออ
เขาบอกไปได้ไป
<laughs>
โอ้ย แม่มันยังดอก
โอ้ คือกับพ่อตุมาพาควรอยู่วันนี้ก็ได้
ต้องใช้ไม้
เพิ่นป่าได้ที่เพิ่น โอเคเลยนี่ครับ เอาหมดโป่งอยู่เลย
เอาหมกนี่มาย่างมันน่าจะขึ้นเนาะ สะ
โอ้ยอยู่ไอ้นั่นบ่
อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ปิดคลิปแล้วเนาะจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ซับสไครบ์ให้น้อยเด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้อยคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ กะบ่ทันได้ถ่ายอันให้เห็นปลาดอกจ้ะพี่น้อง กะถ่ายให้เบิ่งซื่อๆเนาะ เอาไว้ชมคลิปต่อไปอีกเนาะจ้ะเนาะ มาลุ้นนำกันอีกเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ
น้ำเรื่อยๆนี่